สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอนจะพาทุกคนมาทำงานกับแอนอีกหนึ่งวันนะคะ มาดูกันสิคะว่าตอนเช้าเนี่ยแอนต้องทำอะไรบ้างนะคะ ตอนเช้านะคะแอนแล้วก็ทีมงานนะคะ จะช่วยกันทำความสะอาดพอทำเสร็จปุ๊บนะคะ แอนก็จะต้องออกมาตรวจเช็คงานว่าเขาติ๊กอะไรเรียบร้อยหรือยังนะคะ เพราะว่าเวลาเรามาทำความสะอาดเนี่ยถ้าใครไม่ติ๊กนะว่าทำอะไรไปแล้วบ้างนะคะ บางทีคนที่เขามาตรวจนะคะ เขาก็จะว่าเราอะยังไม่เข้ามาทำงานเนาะบางทีน้องๆในทีมก็ลืมนะคะ เราก็ไม่ว่ากันเนาะเราก็แค่มาตรวจเช็คอีกรอบ แล้วก็ไปบอกเขาเหมือนเดิมนะคะ ว่าเอออย่าลืมเช็คนะ อย่าลืมติ๊กนะว่ามาทำอะไรแล้วบ้างนะคะ เพราะว่าเรามีกะกลางคืนด้วย เราจะต้องแบ่งกะกันนะคะ แล้วก็เราจะต้องติ๊กไว้ทุกครั้งที่เรามาทำถ้าเราไม่ได้ทำเราไม่ติ๊กเนาะด้านในนะคะก็จะมีชา มีกาแฟนะคะ แอนก็จะต้องตรวจเช็คว่าเออมีนมมีน้ำมีกาแฟอะไรครบหรือยังนะคะ ถ้าไม่มีก็ต้องไปบอกน้องๆในทีมนะคะ เอาเข้ามาให้เรียบร้อยเนาะ และแอนก็ต้องตรวจเช็ค เอส ดี เอส ทุกวันนะคะ ก็เป็นพวก chemical นะคะว่าถูกต้องไหมหมดอายุเมื่อไหร่นะคะ นี่ก็จะเป็นโรงงานที่แอนทำอยู่เนาะ ตรงนี้ก็เป็นโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ การที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าที่นี่นะคะ เขาก็จะใช้ coal mine นะคะ ดินดำนะคะ ส่งผ่านมานะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เอามาใส่ท่อตรงนั้นนะคะ ผลิตเอ่อ burn เผาไฟผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็กลั่นออกมาให้เป็น steam นะคะ เพื่อนำ steam ตัวนั้นน่ะไปกลั่นไปทำเป็นเครื่องไฟฟ้าอีกทีหนึ่งเนาะ เป็นกระแสไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ แอนเป็นหัวหน้านะคะ แอนดูแลน้องๆกะเช้านะคะ ทั้งหมด หก คนนะคะ แล้วก็กะกลางคืนทั้งหมด หก คนนะคะ แต่ว่ากะกลางคืนเนี่ยเขาจะส่งงานแอนเป็นอีเมลเนาะ แล้วก็แอนก็มาตรวจงานตอนเช้า ส่วนใครอยากรู้อะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ